วิ่งแล้วครับมุยวิ่งแล้วเปิดให้กับธีรศิลป์โอ้โห
โอ้โห
แทบลูกนี้ไม่ได้บอลตกพื้นก่อนครับ
โอ้โหโอกาสน่าจะได้สุดๆเลยครับทีมชาติไทยจังหวะนี้ โอ้โห ดูครับให้กันตามช่องสวยมากครับดูมาเลยแล้วมุยจะวิ่งไปหาตำแหน่งเลยครับชาร์จลูกนิด
โอ้ย
เท้าซ้ายไม่ใช่ข้างถนัดแล้วครับ โอ้โหโดนต้องบอกว่าบอลมันบอลสุดท้ายครับ มันกระดอนมากไปหน่อยครับโอ้โหโอกาสน่าจะได้สุดๆของทีมชาติไทยครับ โอ้โหดู action ของนิชิโนะครับ
โอ้โหเปิดตกหลังกองหลังนี่ถือว่าเปิดน้ำหนักดีมากๆนะครับโอมา ทีมไทยพยายามทำชิ่ง 1-2 ให้กับซุปเปอร์โชคโอ้โหยังขวางไม่ได้ครับอีกทีหนึ่งเอกนิษฐ์เปิดเข้ามาธีรศิลป์แดงดามาแล้วครับโอ้1-0ครับทีมไทยขึ้นนำแล้วครับ
โอ้สุดๆครับโอกาสที่2ของธีรศิลป์แดงดาครับ โอ้แล้วคราวนี้ไม่พลาดครับ ยอดเยี่ยมมากครับจังหวะการเข้าทำลูกนี้ของทีมชาติไทยครับ โอ้โหบอลจากเอกนิษฐ์ปัญญาบรรจงเปิดมาแล้วมงเปลี่ยนทางครับ เรียบร้อยเลยครับ นี่เป็นประตูที่10นะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของทาง ธีรศิลป์แดงดานะครับตอนนี้ไปเทียบเท่ากับปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับยิงสูงสุดในฟุตบอลโลกคือซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองที่14ประตูครับ
โอ้แล้วก็ประตูในนามทีมชาตินี่46 ลูกนะครับ
ครับ
จากนัดที่106นะครับ47นะฮะขออภัย จาก106 เกม
โอ้มาในช่วงที่ต้องบอกว่าถูกเวลาเหลือเกินครับธีรศิลป์ทำชิ่งมาตรงนี้ก่อนนะครับแต่สกัดไม่เคลียร์ เอกนิษฐ์โอ้ดูครับนิ่งมากนะครับแล้วบรรจงเปิดมาให้ธีรศิลป์โอ้โหต้องบอกว่า เปิดอย่างมั่นเลยครับ ลงจุดกึ่งกลางพอดีแล้วธีรศิลป์สะบัดลูกนี้โอ้โห ต้องบอกว่า10 เต็ม 10นะครับยิงลูกนี้
โอ้ย
โอ้โหพุ่งตรงนี้ยังไงก็ไม่ทันแล้วครับฟาริดยูซ่า ดูครับสายตา นี่ครับปั่นมาให้ธีรศิลป์โอ้ยอดเยี่ยมจริงครับจังหวะลูกนี้ มาครบครับ ทุกอย่าง timing แล้วก็ความเด็ดขาดครับ
ยืนยันประตูครับจากเอลแดงดาธีรศิลป์ครับ ลูกเตะมุมเปิดมายังหม่งทิ้งได้ธีรทรแปะเล่นกับทางธีรศิลป์ครับธีรศิลป์ให้ต่อธีรทรมีฉลับนิดนึงดึงจังหวะเปิดยังติดอีกทีนึงครับสายของธีรทรยกโป้งโอ้โห เหมือนไม่โดนครับโมเนลเบีย
โอ้โห โอ้โหน่าจะได้สุดๆเลยครับ แต่โหม่งไม่โดนครับเดี๋ยวดูชัดๆตรงนี้ เปิดจังหวะแรกยังติดอยู่ครับธีราทรเล็งมาเสาสองแล้วทอมเบียโอ้โห
โอ้โห
เหมือนว่าจะผิดจังหวะไปหน่อยนะครับ นี่ครับมี
โอ้โห
คือโอ้โหดูครับ
โดน
โอ้โหลูกที่สองน่าได้เหลือเกิน
นิชิโนะนี่เห็นรูปเกมในใจคงอยากได้ลูก2ครับยังสั่งลูกทีมตลอดเหมือนกันครับพอเกมได้เปรียบแล้วเปิดเข้าไปได้บอลชนคานครับตัวซ้ำโอ้โหไม่มีครับแล้วจังหวะนี้กลายเป็นไปเสียเปล่าครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหคานสนั่นเลยครับลูกนี้ต่ำกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยเรียบร้อยแน่นอนครับดูครับธีรศิลป์ มาเสาแรกครับโฉบโอ้โหโดนเหลี่ยมนอกนะครับ โอ้โดนเหลี่ยมในก็ไม่ได้ครับลูกนี้ นี่ครับ ลูกโมงอีกแล้วครับธีรศิลป์ จังหวะ
ต้องรอจังหวะเพื่อนเคลื่อนที่มา ฮัสซันอาเฮียนาวีได้จังหวะแตกหนีแล้วครับเป้าหมายคืออาลีมาคูดถึงเส้นหลังเปิดให้กับมาคูดได้โมงนั่นไงครับโอ้โห นี่แหละครับโอกาสทีเดียวครับ
โอ้โห
1-1ครับ
อย่างที่บอกครับอันตรายเหลือเกินครับเกมริมเส้น ของ UAE ครับเปิดมาจังหวะเดียวครับแล้วก็ทำได้จริงๆครับอาริมาคูฟมงเน่งๆเลยครับ1-1แล้วครับ ดูอีกทีครับ บอลทางซ้ายขึ้นมาครับ โอ้พาหลบมาหนึ่งครับแล้วมองเป้าหมายคนเดียวครับแล้วเปิดโอ้โหตัดแนวรับมาอย่างแม่นเลยครับ แล้ว action สุดท้ายของเกมนี้เป็นประตูของทาง UAE ตีเสมอ 1-1 นะครับ โอ้ดูครับ อย่างที่บอกว่าประมาทไม่ได้จริงๆนะครับอาริมับคูด
โอ้โหเกมเป็นรอง
ครับ
แต่สุด
อากิระนิชิโนะครับ เปิดวันมาฟันมาวายเลยครับ
ศาสลักให้ต่อขึ้นมาพยายามจะใช้ความเร็วเบียดยิงลูกโอ้โหสารัตครับ ลูกบูลูกขยันบอลเข้าทางแต่ว่าสุดท้ายยิงหลุดครับ
โอ้โห ออกสตาร์ทมาในครึ่งหลังมีโอกาสได้จบเลยครับ ให้ฝากมาแปะใกล้ๆครับแล้วตะลุยมาบอลเหมือนมาเข้าทางจะยิงหักข้อลูกนี้ โดน เหลี่ยมหนาไปหน่อยครับ
มาเนลเบีย มาที่สารัตทะลุเลยครับเติมเกมขึ้นมานิติพงษ์เสลานนท์นิติพงษ์ได้เปิดอ้อมมายิงลูกนี้
โอ้โห
เรียบร้อยครับขึ้นนำ 2-1 โดยเอกนิษฐ์ปัญญาครับ
โอ้วันนี้ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งครับเอกนิษฐ์ปัญญาโอ้โหขึ้นนำอีกครั้งครับทีมชาติไทย โอ้โห เด็กหนุ่มวัย18 ปีครับโอ้โหนายอำเภออยู่ไหนพรุ่งนี้พาไปแจ้งเกิดอีกสักครั้งครับ โอ้โห วันนี้สุดๆไปเลยครับ โอ้โหตอนทีมชาติไทยชนะ UAE เนี่ยเขาอายุเพียงแค่4 ขวบเท่านั้นนะครับ
ครับ
ดูครับจังหวะเปิดมาตรงนี้พื้นที่โอ้โห อย่าเปิดกว้างมากเลยนะครับ โอ้เปิดดีมากด้วยครับนิติพงษ์เปิดนี่ครับไม่รอให้บอลตกพื้นครับวิ่งเข้ามายิงลูกนี้ เอกนิษฐ์ปัญญาครับยิงให้ทีมชาติไทยขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ2-1โอ้โหสุดๆไปเลยครับ เอาครับ ความได้เปรียบกลับมาอยู่ที่ทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งครับ ต้องรายงานผลอีกหนึ่งคู่นะครับเวียดนามบุกไปนำอินโดนีเซีย3-0นะครับ
นี่ยังเล่นอีกสมัยด้วยครับ ดูเกมกันต่อครับนิติพงษ์เปิดโค้งเข้ามาชาร์จลูกนี้โอ้โหธีรศิลป์แดงดาโดนเต็มไม่เต็มเดี๋ยวค่อยดูภาพช้าครับ
โอ้โอกาสอีกครั้งครับของไทยนิติพงษ์เปิดมาตรงนี้ครับจุดนัดพบแล้ว จังหวะ ทะยานเข้ามาเหมือนว่าจะไม่ถึงนะครับกาดจังหวะผิด ที่จะสร้างความได้เปรียบถือว่าเยอะนะครับ เอาครับฟรีคิก มีโอกาสได้โหม่งชนคานเต็มๆไปบ้างแล้วครับครั้งหนึ่งของทางธีรศิลป์
ธีราทรบุญมาทันครับ ข้างในเลือกเสาแรกขึ้นมาจังหวะนี้ไม่โดนแล้วบอลตกพื้นแม่ตกพื้นแล้วเข้าหามือคาริดิซ่านโอ้ต้องชมเลยครับสมาธิอ่านเกมดีมากธีราทร เอกนิษฐ์พลิกแล้วครับโอ้โหดึงเสื้อเป็นดาราเลยครับจังหวะนี้แล้ว
โอ้โห
ธีรศิลป์เอาเลยครับต้องย้อนมาให้ครับ
ให้เถอะครับจานโอ้โหดึง 2-3 รอบแล้วครับแบบนี้คนเดิมด้วยครับ เมฮารี่ครับ หมายเลข2แบ็คขวาของ UAE โดนใบเหลืองไปอีกหนึ่งใบนะครับ ดูครับ นี่ โอ้โหอายุที่ต่างกัน10 ปีเลยนะครับ เมนฮารี่กับทางเอกนิษฐ์ปัญญา28 กับ 18นะเอาเด็กไม่อยู่แล้วครับตอนนี้
ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้าอย่างเดียวแล้วครับ UAE ไหลต่อเข้ามาเสาแรกยิงโอ้โหลอดขาศิวรักษ์ครับคือมุมไม่มีแล้วครับแต่ว่าลอดขาแล้วบอลยังเฉี่ยวเสาสองออกไปครับ
โอ้จับบอลครั้งแรกเกือบจะเป็นประตูเลยครับ นี่ครับบอลโอ้โหมีเหมือนไปตั้งให้เขาอะครับโอ้ยังโชคดีที่จังหวะจะเกี่ยวกลับมาของเขาในการเป็นว่ามุมมันหมดนะครับ พยายามจะงัดออกมาสุดท้ายโดนหนาไปแล้วก็ผ่านหน้าปากประตูออกไป
16,057 คนนะครับแฟนบอลที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต ดูกันต่อครับถึงเส้นหลังสุภโชคโดนดึงยังฝืนต่อสุภโชคไหลผ่านมาเอาละครับธีรศิลป์เข้าขวาแปะต่อศิวกรยิงซ้ายยังโดนไม่เต็มครับสกัดทิ้งมา บอลถึงธีราทร ยัดต่อมาที่เอกนิษฐ์ไม่กล้าเข้าพวดเหมือนกันครับเล่น UAE คืนกลับมาธีราทร ยังไม่มีช่องจ่ายดึงบอลไว้อ้าวหลงไปเองครับธีราทรเขินบอลจ่อที่สวยให้เอกนิษฐ์คล้องเข้าในเอกนิษฐ์ยังฝืนไปต่อผ่านแล้วไม่ได้ครับยังติดบูบรักเตะสกัดทิ้ง หน้ากรอบเขตโทษโมงอีกทีเข้าทางสุภโชคแหมเห็นไวๆครับผู้ตัดสินเป่าจับแฮนด์บอลครับ
จังหวะลุยของสุภโชคเมื่อสักครู่นี้มีจังหวะที่โดนดึงด้วยนะครับ
เสื้อขาดเลยนะครับ
ได้เนี่ยสุพนัทอายุ2 ขวบนะครับในรอบ15 ปีที่แล้วครับวันนี้ครับ ถ้าชนะได้15 ปีที่รอคอยเหมือนกันนะครับ
อยู่ที่บอลเนี่ยคือธีราทรนะครับ ธีรศิลป์ยืนเหมือนเดิมครับ ทุกจังหวะฟรีคิกเหมือนกันนะครับถ้าเป็นตรงกลางประตู แบ่งพื้นที่กันค่อนข้างชัดเจนเลยครับลูกสูตรต่างๆ สายของธีราทรปั่นยังติดกำแพงครับ แม่แล้วเหมือนกับว่า